สวัสดีจ้าพี่น้องของปลายมาพอกับต่อยคุณป้าชาแนลสิบสี่ละจ้ะฮัลโหล my friend มาเด้อมา eat แอปเปิลสลัดเด้อก่อนน้ำลายไหลพี่น้อง มาพี่น้องมากินกัน ปากก็ต่อยเป็นแผลด้วยนี่พี่น้องซ้ำว่าเป็นร่อนใน ตำแอปเปิลพี่น้องไปเก็บมานึกอยากแต่ก่อนอื่นก็อาต้อยขอดื่มนมไปเคลือบลำไส้เคลือบกระเพาะก่อนพี่น้อง ป้องกันไว้พี่น้องพอต่อยกินเผ็ดช่วงหลังอาต้อยสิปวดท้อง มาเด้อมาพี่น้องมา มึงเอาต่อยใส่เบิ้งกัน อืมใกล้ๆพี่น้องใกล้ๆน้ำลายแตกวะ <laughs> อิจฉาอาต้อยมันบ่แซ่บมาก มันหอมกุ้งแห้ง รสชาติมันเห็ดไข่เขากินตำ ตำกล้วย อันกล้วยดิบกล้วยน่ะบ้าฮะพี่น้องกล้วยนี่มันบ่ฝาดอันมันบ่ฉุนน่ะ เอากันฝาดสมๆแต่แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ลองขยับก่อน แขนเปลือกลงกันเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> ลืมซ้ำแขนเปลือก ว่าหันหอนก็ต่อยทกเปลือกขึ้น งานบ้านพี่น้อง ยังบ่แล้วเลยมาพักกินสม ทุกวันเสาร์แหละต่อยสิเหนื่อยพี่น้อง อืม เบบี้แอปเปิ้ล มันออกส้มแล้วก็ฝาด อืม แซ่บแซ่บ เดี๋ยวต่อยเปิดเปิดย้อนหลังให้นะ เปิดวิดีโออันที่มันไลฟ์สดนะ ย้อนหลังให้เพื่อนเนาะ อืม มื่อไหร่เห็นน้องอะตอมอันไลฟ์สดอยู่จะคลิปไลฟ์สดหายไปไหนเด้ออะตอมเอ้ยไลฟ์สดหลักเก็บไว้เดี๋ยวอันเอาไปเบิ่งย้อนหลังให้ ตอนนี้กำลังแซ่บพี่น้องแอปเปิ้ล ถ้าช่วงมันสุกแล้วเอามาตำนะมันสิบ่แซ่บพี่น้องต้องเอาประมาณนี้ อีกประมาณสองอาทิตย์เอาตอนที่ไปเก็บมาดองช่วงอีกสองอาทิตย์เนี่ยมาดองกำลังแซ่บ เจ็บปาก มันจะกินมาม่าเกาหลีแล้วเอาต่อยห่อนในตัว โชคดีนะกินอย่างนี้มีความสุขก็แซ่บพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ถูกใจอร่อยกว่า กินสมเนี่ยอร่อยมากตั้งแต่เป็นสาวตั้งแต่น้อยๆหรอ จนสมัยเนี่ยหาสิบสี่อร่อยก็ยัง มักกินสมอยู่ได้พี่น้อง ของหวานเนี่ยสิมักช่วงอายุ สามสิบกว่าอร่อยจะกินของแบบหวานๆเนาะ เป็นช็อกโกแลตเป็นอย่างที่เจ้าของสมอร่อยก็กินคือเก่าแหละแล้วของหวานกินคู่ อืม ลองเผ็ดเบิ่งด้วยพี่น้องติดติดใจเลยแซ่บแซ่บ เพราะช่วงนี้มันผสมปี๊ดมันสมสมฝาดฝาด อืม มีข้าวเหนียวมาตุยเนาะพี่น้องเนาะ เออเดี๋ยวมื้ออื่นหนึ่งข้าวเหนียวกัน จะตำแบบบ่ใส่น้ำตาลนะพี่น้องอันนี้เอาต่อยตัดน้ำตาลมันเพราะว่า ลดความฝาดของมันเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นหนึ่งข้าวเหนียวเราก็ตำแบบบ่ใส่น้ำตาล แซ่บพี่น้องถูกใจ แซ่บจนน้ำตาไหลเห็นบ่พี่น้อง อืม มากัดดิบแก้มอีกโอ้ย สวรรค์เลยพี่น้อง ข้างในมันยังอ่อนอยู่ แซ่บจ้ะแซ่บ โอ้ย ดีใจนะมาต่อยบอลเนี่ยเอาต่อยเฮ็ดตามสิว่า มีน้องคนหนึ่งแนะนำ หาต่อยดื่มน้ำหลายๆ เนี่ยต่อยรสรับรสชาติเผ็ดได้นะ ตั้งแต่อาต่อยกินมาม่าเกาหลีอาต่อย ก็บอกกินเผ็ดมาประมาณมือสองมือ แล้วต่อยก็งดกินบักถั่วดินน้ำพี่น้อง บักถั่วดินคันเอาต่อยกินเอาต่อยเบ้าลิ้นสิแข็งแข็ง รสสัมผัสความเค็มเอาต่อยแต่บ่มีเลยพี่น้องกินอันอย่างก็บ่เค็ม แล้วก็เผ็ด นี่เริ่มมี ดูรสความเผ็ด ทั้งที่ใส่เผ็ดบ่หลายเนาะ ปกติพริกกินสิ มันคือคนไปให้ คีโม่มาใหม่ๆแล้วมากินอาหารนะพี่น้องอันนั้นก็เผ็ดอันนี้ก็แสบปากอันนั้นก็หูรสอันนี้ก็บ่หูรสจังซั่นนะอาการนะต่อย แต่นี่รู้สึกว่าเผ็ดนิดหน่อย นี่เริ่มเผ็ดละ แต่บ่เผ็ดหลายพี่น้องเผ็ดกลางดีนะ กัดแป๊บเดียวมันแหล่พี่น้อง อืม แต่ว่าก็ขอบคุณแฟนคลับเด้อกับน้องอันจุ๊จู้ แล้วก็ไผละอัน หลายคนอยู่เอาแต่บัดเออซื้อเนาะแม่น้องใบตองแปะอ้วนทุกคนเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็มาแต่น้องจุ๊จู้นะบอกเกลียดคลิปสั่นแทบเอาต่อยก็ให้แปดนาทีกว่ากับยานแฟนคลับเบื่อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมือหลังสิ ตามคำขอของน้องจูจู้เด้อพี่น้องเด้อ ที่พาชมสวนยาวๆเลย กับยานแฟนคลับเบื่อกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องคนนึงสิมาถาม ว่าต่อยใส่เม่นทอนเก็ตซื้อหยังน่ะเดี๋ยวต่อยสิเขียนเขาหลังบ้านไปตอบให้เด้อพี่น้องเด้อ อาต่อยอยากกินหลนหอยไล่ ผู้ใดเห็นอาต่อยกินน่าจะบอกแป้อ้วนแล้วแหละแป้อ้วนชวนชวนทำชวนเที่ยวชวนเที่ยวชวนทำเนาะ นั่นแหละ แล้วก็พี่เล็ก อยู่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น อย่างเนาะ อยู่ญี่ปุ่นเล็กบ้านๆบ่เล็กชาแนลบ่ <laughs> อืม ดินของสายดินอยู่ในกุ้งอืม อืมยำออกมาอันนี่ ดังแก๊กลงหันพี่น้องแต่ไม่ทันหน่อย ขนาดอาต่อยล่างเก่งได้กุ้งล่างตั้งหกเจ็ดน้ำแล้วมาลวกคือ หรือตากุ้งมันเดือเป็นตากุ้งแล้วดังกึ๊ก อืม แซ่บแซ่บมาพี่น้อง แซ่บบ่อยากฟังซ้อน มาป่อนพี่น้องกัน อืมกินน้ำมาพี่น้อง แซ่บว่าแซ่บจนตาไหล ถือใจก็ไม่นู่นน่ะ อืม แซ่บปาก อืม ส้ม เนี่ยดำๆเนี่ยเอาต่อยเห็นมั้ย ตากุ้ง แม่งก็คักเนี่ยมันดังแก๊กแก๊กแก๊กหน่อยๆเนี่ย เรียกกุ้งออกกัน ฮะ ดูก็แต่มันอาจจะมีอยู่ในกะปิก็ได้นะพี่น้องเนาะ อาต่อยเคยกินเจออันดูอยู่นั่นเนี่ย มันไม่ได้น้อยคือหินจนประมาณมันดังแก๊กแก๊กแก๊ก เพื่อนๆผู้ใดที่มาอาต่อยน่ะ จะเพื่อนอาต่อยตอบ อาต่อยขออนุญาตเด้อมีเยอะมากเลยที่มันติดสแปมอาต่อย แต่มีมือเนี่ยอาต่อยก็ไปตอบให้เนาะ อาต่อยจะไปตอบคอมเมนต์หรอกอาต่อยที่เขาไปหาความ อาต่อยก็ลบคอมเมนต์ออกด้วยพี่น้อง ถ้าผู้ใดที่เพื่อนอาต่อยไปหาหรือ ตอบคอมเมนต์ แม้แต่หัวใจที่บ่ได้จากหัวใจจากอาต่อยนะประมาณสามหมื่นไปนะ ให้เขามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันติดสแปมอาต่อยต้องลบช่วงนี้ YouTube กดหนักมากพี่น้องกดแรง หนูจะเอาต่อยไปพิมพ์ของช่องไหนล่ะ ไปเจอสี่ศูนย์สี่ แต่อันนี้ก็มีด้วยพี่น้องแล้วคนบ่ตกตกใจหมูสาวเอาต่อยมาเทศล่ะ ก็ต่อยบงของกัน ช่องนึงบ่เอ่ยชื่อดีกว่าเนาะ คือน้องคนโพสคลิปมาแล้วเพิ่งโพสมาได้บ่ถึงสิบนาที เอาต่อยเข้าไปเบิ่ง เบิ่งจนจบน่ะพอมันจบก็ตีซะประมาณพอคลิปเพิ่นสิบกว่านาทีเนาะ เอาต่อยกับเบิ่งสิบกว่านาทีจบก็ตีซะเกือบยี่สิบนาทียี่สิบนาทีแหละเอาต่อยพิมพ์แล้วมันส่งบ่ได้เขาเขียนว่าบ่สามารถที่ส่งได้ มันอย่างสี่ศูนย์สี่เนาะแค่ต่อยก็ลองส่งมานั่งคือแสดงว่าเขาต้องเอาคลิปนี้ กำลังไปยุดเฮ็ดหน้าปกใหม่เนี่ยนะพี่น้องหรือว่า จะไปเบิ่งส่วนโต เอาต่อยก็เลยออกออกกะจัก อีกประมาณสิบกว่านาทีเอาต่อยเข้าไปอีก บ่มีคลิปนั้นเขาเขียนว่า กลับไปดูส่วนตัวนะพี่น้อง ก็เลยโอเคให้หวยเด้อสี่ศูนย์สี่ที่เฮาพิมพ์บ่ได้เนี่ยเทื่อบ่ได้ความผิดอยู่ที่เฮาเด้พี่น้องมันอยู่ที่ว่าคลิป เราเจ้าของคลิปก็ไปเก็บไว้เบิ่งเป็นส่วนตัวนะพี่น้อง แล้วอันจะเฮ็ดเป็นแบบ กักสำหรับอายุสิบแปดหรือเกินสิบแปดอย่างนั้นนะ ถ้าผู้ใดมาหาอาต้อยเบิ่งคลิปนี้จบก็ ยามคอมเมนต์น่ะพี่น้อง คอมเมนต์แล้วอย่าฟ้าวออกจากคลิปเด้อจ้ะ มันสิมาติดสแปมอาต้อยเชื่ออยู่เพราะมีเพื่อนที่มาเบิ่งอาต้อยทุกมาประจำน่ะพี่น้องแต่ก็มาติด ติดอันสแปมประจำเลยสามคลิปสองคลิปนึงเดือมาสามคลิปติดติดอยู่สองคลิป คือหนึ่ง เบิ่งประมาณเขาเบิ่งเลยนาทีขึ้นไปแล้วแมนอยู่แต่ตอนที่พิมพ์น่ะพี่น้องพิมพ์แล้วส่งน่ะ เอาไปอันให้นับหนึ่ง หนึ่งสองนับหนึ่งถึงห้าพี่น้องแล้วจังออกก็ว่ามันจะมีตัวหนังสือเขียนบอกว่าอย่างส่งคอมเมนต์น่ะให้ตัวหนังสือน่ะมันหายไปก่อนพี่น้องที่มันเป็นแถบดำๆพอแล้วคนพิมพ์เสร็จออกเลยพิมพ์เสร็จออกเลยนั่นแหละจัดติดสแปมพี่น้องอันนี้คือสาเหตุหนึ่งเด้อ ตอนเฮ็ดแล้วโอเคจ้ะพี่น้อง ไม่ร่านไปหลายหรอกมาตะคุย เดี๋ยวตอนกินให้เบิดจ้ะ หากันแพงกันนะพี่น้องเดี๋ยวดื่มน้ำก่อน เริ่มรับรสสัมผัสเผ็ดได้แล้วอาต้อยดีใจพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งคือ อาต้อยเลิกบุหรี่ได้พี่น้องปกติอาต้อยเป็นคนติดบุหรี่ เลิกมาได้ตั้งแต่เดือนกุมภาตั้งแต่อาต้อยเป็นป่วยน่ะเนาะ มันบ่อยากเห็นพี่น้องมันหายไปเอง แล้วบ่มีความนึกเลยบ่มีความคิดถึงมันเลยพี่น้อง อีกอย่างมันอยู่ที่ใจเขานำเนาะ ก็ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮัก ฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดพี่น้องเฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ฮักกันแพงกันโอ้ยฮัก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 เว้าผิดพี่น้อง เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักพี่น้องฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ด ขำเจ้าของเฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดเนาะพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้อง กดคอมเมนต์แล้วนับหนึ่งสอง สามสี่ห้าจังออกจาก ช่องเขาให้ตัวหนังสืออยู่หน้าจอนะมันมันวุบหายไปก่อนแต่สีดำนะมันสิเขียนมาบอกว่าเขาส่งคอมเมนต์หรือหยังน่ะ แต่ว่าต้องตกใจติดคอมเมนต์เป็นเรื่องธรรมดามากเลยจ้ะ ผู้ใดสิมาหาอาต้อยก็มาเลยเดี๋ยวอาต้อยกลับไปหาแต่ว่าอาต้อยสิไปหาพอมามือนี่อาต้อยกลับไปหาเลยบ่ได้ลางเทื่ออาต้อยก็เสี่ยงล่องไปอยู่พี่น้อง อาต้อยมีปัญหานิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาประมาณสองสามมื้ออาต้อยไปหาเด้อผู้ใดมาหาอาต้อยอาต้อยบอกเลยอาต้อยกลับไปหาแล้ว จบทุกคลิปถ้ามีอันอันยังโฆษณาโฆษณาเบิ่งให้พี่น้องอาต้อยสิถึงจะลางเทื่ออาต้อยถ้าคนมันเยอะอาต้อยอาจสิแบ่งมาเบิ่งช่องละห้านาทีสิบนาทีแต่ถ้ามีโฆษณาอาต้อยบ่เคยข้ามพี่น้องถ้าอาต้อยบอกแค่ว่าถ้าโฆษณามันเกิน ยี่สิบนาทีขึ้นไปอาต้อยขอข้ามเนี่ยอาต้อยว่าตรงๆเลยนะแล้วแล้วโฆษณามันหนาเบิ่งนะอาต้อยเบิ่งยาวนะเบิ่งยาวเลย ก็ฮักพี่น้องทุกคู่ทุกคนพี่น้องคิดฮอด ถึงร่างกายที่บ่ค่อยดีสุขภาพยังบ่ค่อยโอเคอาต้อยก็คิดฮอดทุกคนเนาะคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก็แล้วจ้ะเนาะสวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บ.